สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้ผมจะมาเสนอเคล็ดลับ ทำ YouTube อย่างไรไม่ให้มีคนดู ไม่มีคนติดตาม ไม่มีอะไรเลย รายได้ก็ไม่มี ไม่มีอะไรสักอย่าง <laughs> สำหรับคนที่สนใจ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อช่องผมจะได้มีผู้ติดตาม จะได้มีอะไรอะไรบ้าง จะได้มีรายได้บ้าง จะได้มียอดวิวบ้าง สำหรับเคล็ดลับในการทำ YouTube ไม่ให้มีผู้ติดตาม ไม่ให้ได้อะไรเลย ก็คือไม่ต้องทำอะไร ไม่ต้องทำอะไรเลยแม่งสักอย่างหนึ่ง อยู่เฉยๆ ทำคลิปห่วยๆ ไม่ต้องออกไปไหน ทำมันลงไป ทำไงก็ไม่มีคนดู สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมลงคลิปต่อไปด้วยนะครับ สวัสดีครับ <laughs>